สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Wiwi63 Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูการวางไข่ของเจ้าแมลงปีกแข็ง หรือแมลงปีกสวย ซึ่งเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ เขาก็เคยมาวางไข่ที่ต้นมะยมด่างต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะไข่ของเขานะ ซึ่งปีที่แล้วเขาจะวางไข่ไว้ตรงที่ลูกมะยมเลย แต่ปีนี้คือมะยมไม่ดกเหมือน2ปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆ ติดน้อยมากเลย นี่เขาก็วางไว้ที่ ลำต้นของ มะยมเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ พอเขา ฟักตัวอ่อนแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นสีขาวๆ ซึ่งก่อนหน้านั้นจะเป็นสีแดงนะ นี่ลูกของเขาเยอะแยะไปหมดเลย เปอร์เซ็นต์ที่รอดนะ 99% เลย จะมีบางส่วนไม่กี่ฟอง ที่ไม่รอดนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เกาะกลุ่มกันอยู่เลย ไปไหนไปกัน ที่ต้นมะยมด่างต้นนี้นะ ปีนี้เข้าปีที่3แล้วค่ะ เป็นที่อาศัยแล้วก็ที่วางไข่ของเจ้าแมลง เจ้าแมลงปีกแข็งหรือแมลงปีกสวยนี่เขามีชื่อนะเพื่อนๆ ชื่อของเขามีชื่อว่า มวนตองแตก หรือมวนลิ้นจี่ค่ะ แมลงชนิดนี้คือโตเร็วมากเพื่อนๆ นี่เขาเรียกว่าโตวันโตคืนจริงๆค่ะ ชั่วข้ามคืน มาดูอีกทีโตมากเลย ด้วยอากาศค่อนข้างร้อนเขาก็อาศัยอยู่ ใต้ใบของใบมะยมด่างนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ Wiwi63 Channel ได้มีทำคลิปไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะคะ ช่วงแรกๆเลยค่ะ เมื่อ2ปีก่อนเนี่ยดินฟ้าอากาศค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะเพื่อนๆ แล้วมะยมต้นนี้นะคะจะดกมาก พวงยาวเป็นพวงองุ่นเลย แต่พอมาปีนี้ด้วยสภาพดินฟ้าอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนมาก มะยมก็ติดผลไม่ค่อยเยอะค่ะเพื่อนๆ นี่นะ เป็นหลอมแหลมเลยเพื่อนๆ แต่พอมาปีนี้ปุ๊บ เราไม่ได้เห็นพ่อแม่พันธุ์เขาเลยค่ะ เขาจะเห็นว่ามาวางไข่ไว้เลย แล้วก็จากไปทิ้งไว้ให้เขา ฟักเป็นตัวอ่อน แล้วก็เติบโตด้วยลำพังคือกลุ่มของเขา เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะว่าเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะมาวางไข่ไว้ที่นี่คือพ่อแม่เขาพ่อแม่พันธุ์ แมลงชนิดนี้นะเขาจะมาผสมพันธุ์ที่นี่แล้วก็วางไข่ไว้แล้วก็จะจากไป จะปล่อยให้กับ ลูกๆของเขาอะค่ะ แตกเป็นตัวอ่อนฟักเป็นตัวอ่อนเองนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะโตได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ จากนั้นเขาก็ ต่างแยกย้ายออกไปเพื่อที่จะเอาตัวรอดอะค่ะ เพราะตอนนี้ พี่วิได้ไป ส่องดูแล้วนะว่าตอนนี้ไม่เหลืออยู่แล้ว เขาก็ ไปเติบโตของเขา ก็รอรุ้นค่ะว่าปีหน้าจะมาวางไข่ไว้อีกไหม 1 ปีเขาจะมา1ครั้งนะเพื่อนๆ รอดูว่าปีหน้าจะมาวางไข่ไว้อีกหรือเปล่า ฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ เมื่อโตขึ้นมานะคะ ด้านบนหลัง จะมีสีเหลืองอมส้ม แล้วก็สีออกเขียวนะ แล้วก็มีจุดสีดำอยู่บนหลังเขาเลย และที่สำคัญสุดนะเพื่อนๆ เห็นว่าเป็นแมลงที่มีสีสันสวยงามนี่นะ แต่ว่าเขาก็เป็นศัตรูตัวฉกาจของพืชเลย เพราะว่า แมลงมวนตองแตกหรือมวนลิ้นจี่นี่นะ เขาจะดูดน้ำเลี้ยงของ พืชหรือน้ำเลี้ยงจากลูกมะยม ก็จะได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะค่ะเพื่อนๆ ลูกเขาก็เหมือนสีมะยมดองอะค่ะเพื่อนๆจะซีดไปคือเขา ดูดน้ำเลี้ยงจาก ผลของมะยมไปหมดแล้วอะค่ะเพื่อนๆ มะยมนั้นก็จะเสียแล้วก็จะร่วงไป ในที่สุดนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับ Wiwi63 Channel ด้วยนะ